ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกๆท่านทุกๆคน มื้อนี้แม่ตุ๋ยก็มีแนวทางมาให้เอฟซี คือตำลาว เพราะว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่ง เพิ่นให้แนวทางมา คืออาจารย์ธรรมจักร เพิ่นมาจากวัดใดบ่ฮู้ เพิ่นบ่เอ่ยค่ะ เพิ่นให้แต่ตัวเลขมา มาให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่น เพิ่นบ่อยากออกกล้อง เพิ่นให้เป็นแต่ตัวเลขมา แม่ตุ๋ยก็เลยเอามาเป็นแนวทางให้เอฟซี เพื่อว่าเอฟซีบางคน มีคนชอบคนมักอยู่ พื้นบ้านตำลาวเฮานี่ล่ะ เพิ่นก็ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มาเที่ยหนึ่งแล้ว งวดหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันบ่เข้า เพิ่นก็เลยโทรมา เพิ่นว่าขอแก้มือใหม่อีกจักเทื่อ เพิ่นว่า ก็เลยมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นนี่ล่ะ เพื่อว่าถ้ามีพี่น้องเอฟซีโชคดีหรือว่าเอาไปซื้อ หาว่าถืกบ่หยัง ก็สิได้ไปทำบุญกับวัดของเพิ่น ซอยสร้างศาลา ซอยสร้างวัดเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นเป็นอาจารย์จากวัดใดก็บ่ฮู้ เพิ่นบ่เอ่ย เพิ่นให้แต่เป็นตัวเลขมา ให้มาเป็นสะพานบุญให้ เพิ่นว่า เพื่อว่ามีดวงมีโชค จะได้มีเงินไปสร้างศาลาซอยเพิ่น เพิ่นก็เลยมีแนวทางดีๆมาฝาก ก็เลยเอามาลงช่องให้เพิ่น ว่าเป็นแนวทางซื่อๆ เข้าบ่เข้าเฮาก็บ่ฮู้เนาะ เพื่อว่าเป็นแนวทาง เพิ่นว่าเพิ่นขอแก้มือใหม่ ก็ลงไปเที่ยหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันบ่เข้าค่ะ เพิ่นก็เลยโทรมาว่าขอแก้มือใหม่อีกจักเทื่อแหน่ เพิ่นว่า เพิ่นว่าพลาดแล้ว ขอโทษหลายๆ เพิ่นว่า อาจารย์ก็สิขอแก้มือใหม่ เพิ่นก็เลยให้เป็นตัวเลขมาเมื่อวาน ทางช่องเฮาก็เลยสิเอามาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นค่ะ เพื่อว่าเอฟซีเอาไปซื้อแล้ว เพื่อว่าหามันมีโชคมีชัยจะได้มีเงินไปสร้างทำบุญ สร้างศาลาซอยพระอาจารย์ธรรมจักรจ้า เพิ่นก็มีแนวทางมาให้ นี่ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ เพิ่นให้มาว่าเป็นพื้นบ้านตำลาวเฮานี่ เลขเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นก็เคยเฮ็ดมา เพิ่นว่ามันเข้าดู เพิ่นก็เลยอยากเอามาเป็นแนวทางให้ทางช่องเขาลงให้ เพื่อว่าจะได้เป็นสะพานบุญให้ทางวัดเพิ่น เพื่อว่าหามีผู้โชคดีก็จะได้ไปซอยสร้างศาลา สร้างการประเรียนซอยเพิ่น เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังสร้าง เพิ่นว่า แต่บ่มีเงินสร้าง ก็เลยมีแนวทางดีๆมาให้พี่น้องเอฟซี เพื่อว่าพี่น้อง FC มัก FC ชอบ ผู้ใดชอบก็จัดไปบ่ชอบก็ผ่านๆเด้อค่ะ อันนี้มันเป็นแค่แนวทางซื่อๆทางช่องเราก็เอามานำเสนอให้พระอาจารย์ธรรมจักรเพิ่น เพราะว่าเพิ่นให้มาแล้วก็เราก็เอามาลงช่องให้เพิ่น เพื่อว่าหามันออกของเพิ่นก็สิได้มีเงินช่วยสร้างศาลาช่วยเพิ่น เพื่อว่าทำบุญช่วยกันเนาะค่ะ การทำบุญนี่ก็บ่เสียหายดอกค่ะทำน้อยทำหลายก็ได้บุญคือเก่าเพิ่นว่า สร้างศาลาสร้างการประเรียน เดี๋ยวนี้กำลังสร้างเพิ่นว่าก็บ่มีทุนมีหยังค่ะ ก็เลยอยากหาแนวทางดีๆมาลงทางช่อง เพื่อว่าหามีผู้โชคดีก็สิได้มีเงินช่วยเพิ่นสร้างศาลาสร้างการประเรียนช่วยวัดเพิ่น ก็เพิ่นให้มาก็มีเลขสามตัวสองตัวก็มีแนวทางของเพิ่นก็เข้าบ่เข้าเราก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นให้มาเราก็เอามาลงให้เพิ่น เพิ่นว่าอยากให้เอามาลงช่องให้ เป็นสะพานบุญให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่า แม่ตุ๋ยก็เลยเอามาลงให้เพิ่นตามคำขอของเพิ่นค่ะ เพื่อว่าเพิ่นจะบ่ได้เสียใจเนาะเพิ่นโทรมาจากทางไกลเพิ่นว่าค่ะก็เลยว่าเอามาลงให้เพิ่นก็ลงไปแล้ว แต่ว่ามันก็บ่ออกแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นขอแก้มือใหม่ อันนี้ก็ออกบ่ออกก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะค่ะบ่มีผู้ใดรู้ว่ามันสิออกตัวใด อันนี้มันก็เป็นแค่แนวทางซื่อๆมักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านๆไป ค่ะแต่เลขที่เพิ่นให้ก็มีสามตัวสองตัวจ้ะสามตัวนี่ก็มีสามตัวนี่ก็มีสามแถวสองตัวนี่ก็มีเจ็ดคู่ค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๋ยก็สิโชว์ตัวเลขให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าเพิ่นให้ตัวใดมาแหน่มีตัวใดแหน่ค่ะก็มี677 771 117 12 18 36 61 31 11 77เลขที่เพิ่นให้มา เป็นพื้นบ้านตำลาวเด้อค่ะ เพิ่นบอกว่าพื้นบ้านตำลาวเฮาเนี่ยค่ะ มีตัวเลขของเพิ่นที่ให้มาค่ะ ค่ะที่เพิ่นให้มาก็มีแค่นี้ ผู้ใดชอบก็จัดไปบ่ชอบก็ผ่านๆเด้อค่ะ อันนี้เป็นแค่แนวทาง บ่มีผู้ใดรู้ว่ามันสิออกตัวใดคือกัน เพิ่นให้เอามาเป็นสะพานบุญทางช่องเราก็เอามานำเสนอให้ ค่ะเพื่อเป็นแนวทาง แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะกันพลาดกันลืม ทางช่องเราก็จะบ่โซ่โชว์โดนค่ะ แนวทางของเพิ่นก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ ก็ถูกบ่ถูกเราก็บ่รู้เนาะค่ะ มันเป็นแค่แนวทางนำเสนอให้เพิ่น เพิ่นอยากให้ทางช่องนำเสนอ ทางช่องเราก็เอามานำเสนอให้เพื่อว่า FC บางคนเพิ่น เห็นแล้วเพิ่นอาจจะซื้อบางคนอาจจะบ่ซื้อ ก็แล้วแต่จ้ะ แล้วแต่ผู้เพิ่นมัก บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังค่ะ อันนี้มันเป็นแค่แนวทาง บ่มีผู้ใดว่ามันสิออกรู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะค่ะ บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดทางช่องเราก็เอามาลงให้ เพื่อว่าเพิ่นจะบ่ได้เสียน้ำใจเพิ่นโทรมาจากทางไกล เดี๋ยวเพิ่นก็สิว่าบ่ลงให้เพิ่นอันนี้ก็ เอามาลงตามคำเรียกร้องเพิ่นเพิ่นอยากให้ลงเพิ่นว่าเพิ่นขอแก้มือใหม่ งวดว่างหันมันก็บ่เข้าเพิ่นว่า ขอโทษขออภัยหลายๆเด้ออาจารย์ธรรมจักรเพิ่นว่า มันบ่เป็นหยังค่ะ มันมีเข้ามีหลุดของธรรมดาบ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะออกตัวใด ทางช่องเราก็เอามานำเสนอ เป็นแนวทางให้เพิ่น เพื่อว่าเพิ่นจะได้มีเงินสร้าง วัดสร้างศาลาเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังสร้างเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยอยาก เอามาให้ทางช่องเราเป็นสะพานบุญให้ ออกบ่ออกก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะ บ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะออกตัวใด อันนี้ก็ เป็นแค่แนวทาง ของอาจารย์ธรรมจักร มักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านๆเด้อค่ะ มื้อแลงก็ไปตำลาว เลขพระอาจารย์ปริศนา ขอให้อาจารย์ มีความสุขความเจริญเด้อค่ะ และรวมทั้ง FC ทางช่องของเราทุกๆคน ที่มา มีแนวทางมานำเสนอให้ FC โชคโชคมันๆร่ำๆรวยๆ เฮงๆปังๆ ทุกผู้ทุกคนจาก แนวทางอาจารย์ธรรมจักรนะคะ